เดี๋ยวไปดูทางอาร์เจนตินากันบ้างดีกว่า
ครับ
ฟ้าขาว
อืม
อืม
อาร์เจนเจอกับทางฝั่งของปารากวัยนะครับ ก็เป็นเกมทีมชาติเนี่ยแหละครับ นี่ฮะคุณผู้ชมลองดูความแตกต่าง <laughs> คือเอาจริงๆ โอกาสที่จะเข้ารอบอ่ะมันเยอะอยู่แล้ว ชนะมาสองเกมก่อนหน้านี้ เมสซี่ยังติดอ่ะแต่เป็นตัวสำรองนะครับ ก็เจอกับปารากวัยนะครับ ประตูแรกได้มาฮะจังหวะนี้โยนไปแล้วก็ได้วอลเล่ครับหนึ่งประตูศูนย์เกิดขึ้นตั้งแต่นาทีที่สี่แล้วนะครับ
ค่ะ
โอตาเมนดี้นะครับ ยิงให้ฟ้าขาวขึ้นนำนะครับลุ้นกันต่อไปว่าเมสซี่จะยอมเล่นฟุตบอลโลก
<laughs> หรือเปล่า
อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาหรือเปล่าโอ้โหดูโอ้โหเรียกเอาไปเลยเมสซี่สุดท้ายก็ลงนะครับนาทีห้าสิบสามครับ
อืม
นักเตะจริงๆให้เขาไปเล่นนะครับเขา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 อยากลงอยากเตะทีมชาติทุกคนคุณคุณไม่ต้องดูใครไกล
เออตอนแรกเรานึกว่าเมสซี่จะไม่ไม่เล่นเกมนี้นะ
เราคัดเลือกเล่น
ใช่ แล้วเขาเลิกเล่น
โอ้โหเตะมุมเกือบเข้าแม่
แล้วดู
อ่ะข้อความก็ส่งเข้ามาแต่ว่าขออย่าหยาบนะครับเพราะว่าหยาบมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมันได้แต่ระบายอารมณ์นะครับอู้ยเจอเตะด้วยเอออย่างเออนักฟุตบอลเจ็บเนี่ยโหแอนดรูโรเบอร์สันอย่างเงี้ยลิเวอร์พูลก็เสียหายเนาะ
<laughs> โอ้ยอย่าให้พูดถึงเลยเดี๋ยวมีพูดใช่ไหมสกอตแลนด์มีไหม
ไหลหลุดเลยนะ มีฮะ
มีนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่า
เมสซี่ปั่นฟรีคิกเกือบเข้านะครับแต่ว่าบอลไปชนเสานะครับลูกนี้ โอ้โหกำแพง
โอ้โหย
ทำไมมันตั้งแบบนี้วะเนี่ย
<laughs>
ยิงโค้งเลยครับแต่ว่าไม่เข้าครับช่วงนี้เมสซี่คงอยากเล่นบอลอยู่ครับเพราะว่าเอ่ออินเตอร์ไมอามี่ไม่ไม่มีโปรแกรมอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับโอกาสเข้ารอบก็สดใสมากๆเลยครับ
ใช่มา
รักษาสถิติชนะรวด
มาดูบราซิลกันบ้างค่ะ บราซิลสะดุดนะคะ โดนเวเนซุเอลาเนี่ยตามตีเสมอถึงบ้านเลยค่ะ
อืม
นี่คือบราซิลเล่นในบ้านนะ รับการมาเยือนของเวเนซุเอลาปรากฏว่าก็ทำได้เพียงเสมอกับเวเนซุเอลาไป
ครับ
หนึ่งหนึ่ง ค่ะ
ครับ
บราซิลนำไปก่อนนะจากมากาเยส แต่ว่ามีทางด้านของเบโยตี้เสมอได้
อืม
ก็บราซิลตอนนี้มี เจ็ด แต้มเป็นรองจ่าฝูงอยู่
อืม
นะคะ
อ่าเห็นไหมเวเนนี่
แต่บราซิลจัดจัดเต็มอยู่นะตัวผู้เล่นเนี่ยเนมาเวนิซิอุสจูเนียร์ริชาลิสัน
จัดเต็มดูดิ โรลิโก้เนมา
คาเซมิโลโรดิโกอย่างนี้อืมนะ
อืม เวนี้ต้องตอบคำถามครับเวลาเล่นทีมชาติยังไม่ค่อยเปี้ยงไง
ใช่
ก็ต้องพยายามฮึดไปอีกบราซิลรออีกนิดนึงครับเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าก็ได้อันเชลติแล้ว
อ่ะ